สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาจะเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึก พี พี ที วี เกียรติเพชรท็อปคิงซูเปอร์ไฟท์ประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยช่อง พี พี ที วี สามสิบหก เอช ดี ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชร โปรโมเตอร์อุดอุดร พร้อมทีมงานเกียรติเพชรก็ช่วยกันประกบคู่มวยไว้ล่าสุดตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งกริดเงิน กิ๊กพระรามเจ็ด เจอกับเพชรจักริด เจสิทธนายต่อย พิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์เท่ากัน คู่ที่สองเวลไฟรถสวยจ่าเจต เจอกับ นันดินโยสอพันพังงา พิกัดร้อยปอนด์เท่ากัน คู่ที่สามคู่รอง ยอดศิลป์รถสวยจ่าเจต เจอกับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์พิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์เท่ากัน คู่เอกประจำวันนี้ครับ เด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอิน เจอกับสอนธนงรถสวยจ่าเจตสายพริ้ว พิกัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์เท่ากันครับ ก็เช่นเคยครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึก พี พี ที วี เกียรติเพชรท็อปคิงซูเปอร์ไฟท์ทั้งสี่คู่ หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่ง กริดเงินกิ๊กพระรามเจ็ดหรือว่ากริดเงิน เอส ที มวยไทยเจอกับเพชรจักริด เจสิทธนายต่อยพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์เท่ากัน กริดเงินกิ๊กพระรามเจ็ดนี่ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ก็ซ้อมที่เพชรสี่หมื่นนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราช ดาวรุ่งภูธรภาคใต้ อาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี ประเภทอาวุธหลากหลายใจเกินร้อย เข้ากรุงมาชกที่ช่องเจ็ดก็หลังการถ่ายทอดสด ก็สองข้างหลังนี่ฟอร์มสดเลยครับ มีชนะคะแนนเจ้าพายุ สิทธิ์เจการที่ช่องเจ็ดสี ล่าสุดชนะน็อกยกสองเดชเพชรสิทธิ์เจแดงที่ช่องเจ็ดสี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปี หกแปด ที่ผ่านมานี่เอง ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินก็เป็นเพชรจักริด เจสิทธิ์ทนายต่อย หรือว่าเพชรจักริด สิทธิ์ครูเจี๊ยบนะครับ ก็ซ้อมที่ เจสิทธิ์ทนายต่อย ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง ดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้าย เหลี่ยมเชิงได้ปลายมั่นคง ก็ฟอร์มสดเช่นกันครับ ลักษณะคล้ายๆกัน ก็มาที่ช่องเจ็ดหลังคู่เอกหลังการถ่ายทอด ก็มีชนะคะแนนน้ำป่าโชติบางแสนที่ช่องเจ็ดสี ชนะคะแนน เอส วัน รถสวยจ่าเจ็ดที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนปี หกแปด ที่ผ่านมาครับ ครับทั้งคู่นี้เป็นดาวรุ่งภูธรยังใหม่สำหรับเวทีเมืองกรุงนะครับเข้ากรุงมาก็ อย่างที่บอกครับ ชกหลังคู่เอกหลังการถ่ายทอดสด สดของช่องเจ็ดครับวันนี้ได้โอกาสขยับขึ้นมาเป็นคู่ที่หนึ่งในศึก พี พี ที วี เกียรติเพชรกริดเงินกิ๊กพระรามเจ็ดมวยเข่าเปิดเกมได้สูงได้ลอยปั๊มรัดฟัดตีบูดุดัน ส่วนน้ำเงินเพชรจักริด เจสิทธนายต้อยเป็นมวยฝีมือดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายต้นๆนี้น่าจะทำได้ดีกว่า แต่ปลายๆผมมองว่ากริดเงินกิ๊กพระรามเจ็ดจะอาศัยรูปร่างที่สูงลอยกว่าปั๊มรัดฟัดตีเบียดแซงเอาชนะได้ท้ายๆครับ คู่แรกผมให้แดงกริดเงินกิ๊กพระรามเจ็ดเป็นมวยรักอ่าเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สองกันเลยครับเวลไฟรถสวยจ่าเจตเจอกับคู่ปรับเก่า นันดินโยสอพันพังงาพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์เท่ากันครับ เวลไฟรถสวยจ่าเจตอายุสิบสี่จากเขมราชอุบลราชธานีนะครับก็ซ้อมที่รถสวยจ่าเจตจังหวัดเพชรบูรณ์ ขออภัยครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆสี่สิบสามชกมาก็ประมาณสี่สิบกว่าครั้ง เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีดักสัตว์แข้งเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมจัดจ้านฉลาดรวดเร็วอาวุธหลากหลายใจเกินร้อย ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนจอมแก่นสอเดชพันธ์ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ชนะคะแนนนันดินโยสอพันพังงาคู่ชกวันนี้ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ล่าสุดก็พลาดท่าแพ้นอกยกสองนันดินโยสอพันพังงาที่ศึกดาวรุ่ง นอสงวนพงษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมปี หกแปด ที่ผ่านมาครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินนันดินโย สอพันพังงา นันดินโยสอบุญมีฤทธิ์ตัวเดียวกันครับอายุสิบหกจากสุราษฎร์ก็ซ้อมที่สอบุญมีฤทธิ์ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบสามน้ำหนักปล่อยๆสี่สิบสามชกมาก็ประมาณสี่สิบกว่าครั้ง เป็นมวยเข่าได้ฝีมือได้เดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรง ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังมีแพ้คะแนนเวลไฟรถสวยจ่าเจตที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ชนะน็อกยกสองเวลไฟรถสวยจ่าเจตที่ศึกดาวรุ่งนอสงวนพงษ์ ล่าสุด เอาชนะคะแนนเพชรไดมอนด์ชห้าพยัคฆ์ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นของคู่นี้ อย่างที่บอกครับทั้งคู่นี้ใช้บริการกันมาสองครั้ง ครั้งแรกเป็นเวลไฟรถสวยจ่าเจตเบียดเอาชนะคะแนนมาได้แบบคู่ขี้สูสี ครั้งที่สองล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมปี หกแปด เป็นฝ่ายนันดินโย ก็เอาชนะน็อกยกที่สองแก้มือได้ครับ รูปเกมต้นๆที่เจอกันมาก็เป็นเวลไฟดักสัตว์แข้งดักเสียบดักแทง ฝีมือวงนอกดีกว่า แต่ปลายๆผมมองว่ารูปเกม จะเป็นของนันดินโยจะใส่รูปร่างที่สูงยาวกว่าเดินบทเดินเบียดปั๊มรัดฟัดตี จะเบียดแซงเอาชนะเวลไฟย้ำแค้นได้ในที่สุดครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินดันดินโยสอพันพังงาเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาวครับคู่ขี้สูสีครับ ไปกันต่อคู่ที่สามคู่รองน้องคู่เอกครับยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตเจอกับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เท่ากัน ยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตอายุยี่สิบสี่จากบุรีรัมย์ก็ซ้อมที่รถสวยจ่าเจตจังหวัดเพชรบุรีครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบแปดชกมาร้อยกว่าครั้งนะครับ ประเภทไฟเตอร์เตะขาต่อยหมัดถนัดขวาบูดุดันเตะหนักต่อยแรงกระดูกดีเก๋าเกม อาวุธหลากหลายใจเกินร้อยแต่ว่าฟอร์มการชกอยู่ในช่วงขาลงครับห้าไฟหลังชนะหนึ่งแพ้สี่ สามครั้งหลังก็มีชนะน็อกยกสี่คูโบต้าพอหอมกลิ่นที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร แพ้น็อกยกสี่เพชรสวนหลวงรถยกที่จังหวัดสระแก้ว ล่าสุดก็แพ้น็อกยกสองวัชรชัยแอดสันป่าตองที่ช่องเจ็ดสีครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์อายุยี่สิบเอ็ดจากจังหวัดสุรินทร์ ก็ซ้อมที่สจเล็กเมืองนนท์ครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบแปดน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเจ็ด ชกมาสี่สิบกว่าครั้งนะครับก็เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดซ้ายนะครับบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุยครับ ฟอร์มสามข้างหลังก็มีชนะน็อกยกสามมนแคนบูมเด็กเซียนที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรแพ้น็อกยกห้ายอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ล่าสุดก็แพ้น็อกยกสองวัชรชัยแอดสันปาตอง ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ ล่าสุดนี้ทั้งคู่นี่แพ้น็อกยกสองตัวเดียวกันครับคือวัชรชัยแอดสันปาตอง แดงยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตอายุยี่สิบสี่เป็นรุ่นพี่สามปีเสียเปรียบส่วนสูงนิดๆแต่ว่าเวทปล่อยๆมากกว่าหนึ่งโล เก๋าเกมกระดูกดีกว่าครับ ส่วนน้ำเงินก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์รุ่นน้องกระดูกเป็นรอง ทั้งคู่นี่เคยใช้บริการกันมาหนึ่งครั้งเมื่อยี่สิบสี่ธันวาคมปีหกหกนะครับที่ช่องเจ็ด ก็ เจอกันวันนั้นที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับเป็นฝ่ายทาง ยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตครับเบียดเอาชนะคะแนนได้แบบคู่ขี้สูสีครับ วันนี้มาเจอกันใหม่ในพิกัดเดิมครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ สำหรับตัวผมมองว่า น่าจะเป็นหนังเรื่องเดิมครับจะเป็นยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตครับจะอาศัยกระดูกมวยเหลี่ยมมวยที่ดีกว่า จะเบียดเอาชนะก้องสุรินทร์ย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งครับ ผมให้แดงยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาวครับ มาถึงคู่สี่ครับคู่เอกประจำเสาร์นี้ครับ เด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินเจอกับสอนธนงรถสวยจ่าเจตพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์เท่ากัน เด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินอายุสิบเก้าจากศรีสะเกษก็ซ้อมที่ปอมงคลอิน จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสามชกมาก็หกสิบกว่าครั้ง เป็นมวยเข่าผสมฝีมือเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟาตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุยครับหาไฟหลังชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังมีแพ้น็อกยกหนึ่งเพชรสามเพชรมวยไทยยิมที่ช่องเจ็ดสี แพ้น็อกยกหนึ่งสิงห์สุราชออุดอุดรที่ศึกทอนำไทยเกียรติเพชร ล่าสุดแจ้งเกิดไว้เอาชนะน็อกยกสี่วันเผด็จเกียรติเขาน้อยที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินสอนธนงรถเสือจ่าเจตอายุสิบห้าจากนครราชสีมา ก็ซ้อมที่ ที เค ยุทธนาจังหวัดนครราชสีมาครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสามชกมาเจ็ดสิบกว่าครั้ง ตัวนี้เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายเก๋าเกมเหลี่ยมจัดจ้านฉลาดรวดเร็ว ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สองไม่มีการตัดสินหนึ่ง สามครั้งหลังมีแพ้ฟาวยกหนึ่งจิรวัตรสราชภูมิที่ช่องเจ็ดสี ชนะคะแนนศิลาลาดสจเล็กเมืองนนท์ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนคีเลียนพุ่มพันม่วงที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นของคู่นี้แดงเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินอายุสิบเก้าเป็นรุ่นพี่สี่ปีได้สูงได้ลอย ประเภทเข่าเดินเปิดเกม ส่วนน้ำเงินสอนธนงรถสวยจัดเจตเป็นมวยซ้ายฉายาซ้ายดินเผาจากโคราชนะครับ ต้นต้นเตะซ้ายต่อยซ้ายน่าจะทำได้ดีกว่าแต่ปลายๆผมมองว่า เด่นเมืองจันทร์จะใส่รูปร่างที่สูงยาวกว่าเดินบทเดินเบียดบั้มรัดฟัดตี จะเบียดแซงเอาชนะสอนธนงรถเสือจ่าเจตได้แท้ๆครับ ผมให้แดงเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินเป็นมวยรักไม่ชอบระดับสี่ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึก พี พี ที วี เกียรติเพชรท็อปคิงซุปเปอร์ไฟท์ทั้งสี่คู่นะครับก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอการแนะนำสินค้านะครับอุปกรณ์กีฬามวยไทยครบวงจร ซึ่งทาง YouTube ร่วมมือกับแอป Shopee เปิดให้บริการสินค้ามาตรฐานบริการดีราคาย่อมเยานะครับนักมวยท่านไหนหัวหน้าค่ายทีมไหนสนใจก็ลองเข้าไปเลือกชมเลือกซื้อได้ตามลิงก์ที่ปักไว้ข้างล่างนะครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบ ศึก พี พี ที วี เกียรติเพชรท็อปคิงซุปเปอร์ไฟท์ประจำเสาร์ที่สิบแปดตุลาคมปีหกแปดนี้ครับคู่ที่หนึ่งนี้ผมให้แดงกริดเงินกิ๊กพระรามเจ็ดเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาว สูงยาวเข่าแรงแซงปลายปลาย คู่ที่สองให้น้ำเงินนันดินโยสอพันพังงา เป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาว ใหญ่ยาวเข่าแรงแซงปลายปลายครับ คู่ที่สามให้แดงยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาว กระดูกมวยเก๋าเอาอยู่ครับ คู่สี่ก็ให้แดงครับเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาว ใจข่มใจเข่าแรงแซงไปปลายครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างถ้าเห็นด้วยก็ตามกันไปแต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้ครับชอบก็จัดขัดก็สวนครับขอบคุณทุกการติดตามครับโชคดีครับสวัสดีครับ